พ็อเจียนก้าหยังก้าเพนมาดิอันนี้เ่งว่าถ่ายมานี้เ่อาหารมได้เึินน่มีทำปุ้นสั่นจกปุ้นปุ้นกับแม่นะปุ้นทำท้อนอันนี้ทำอันนี้แต่แต่เนีวันศีมันทำแต่กรอนนี้อยู่บ้านได้ยินตีก้องตีกล่องนู่มอ,มอ,มอ,มอนี่